สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูสกายวอล์คทางเชื่อมจากสถานีรถไฟฟ้าสีชมพูเข้าไปยังศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางเข้ารถไฟฟ้าสีชมพูครับ ถ้าเกิดว่าใครที่นั่งสีชมพูมา จะมาสกายวอล์คทางเชื่อมเข้าไปยังอาคารแจ้งวัฒนะก็ต้องมาออกฝั่ง เดียวกับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับผมจากนั้นก็เดินมาทางซ้ายครับเนี่ยมันจะมีสกายวอล์คยาวๆตรงนี้ครับผมก็คือออกมาปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินมาตรงนี้ค่ะ ผมพาเดินไปดูครับผม สกายวอล์คที่เนี่ยเปิดให้บริการแล้วครับผม เดี๋ยวจะพามาดูว่ามันเดินไปไหนได้ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆแป๊บนึงนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 ครับผม มันก็จะมีป้ายบอกครับผม เนี่ยทางเชื่อมอาคาร A เนี่ย ทางเชื่อมอาคาร จอดรถและซ่อมบำรุงอาคาร B ครับผมแต่ถ้ากรม กงสุลก็ต้องลงบันไดนี้ไปเลยครับแต่ถ้าเราจะไปทางเชื่อมเนี่ยเราก็ไปตรงนี้เลยครับ เนี่ยก็จะมีป้ายบอก เนี่ยแล้วเราก็เลี้ยวขวาจากนี้ไป เนี่ย อันนี้ก็คือเวลาครับผมเนี่ยให้เวลาตั้งแต่ ตี 5:30ถึงเที่ยงคืนแล้ว แล้วเราก็เดินเข้าไปนี้เลยครับ เนี่ยก็จะมีป้ายบอกอย่างเงี้ย ตอนที่นี้ก็มีวีลแชร์ด้วยเพิ่งเคยเห็นนะ ที่นี้ก็จะมี ระบบความรักษาความปลอดภัยเหมือนที่หลักสี่เลยครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กยาว เนี่ยที่นี่ก็จะมีกล้องวงจรเอ๊ะใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> กล้องวงจรปิด ตอนนี้ก็ 9:38 ครับผม เนี่ยถ้าไม่รู้ก็ต้องดูที่ป้ายเนี่ย เนี่ย ถ้าอาคารเฉลิมพระเกียรติเอเนี่ยไปซ้ายมันก็ไปอาคารจอดรถครับผม เนี่ยพาเดินดูไล่จากซ้ายไปขวาครับผม เนี่ยถ้าจะไปอาคารจอดรถเราก็ไปทางซ้ายตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวพาเดินดู ช้าๆ เนี่ยตรงกลางก็จะเป็น พื้นที่ปลูกต้นไม้แบบปลูกไว้บนพื้นที่ยกระดับเลยครับผม เนี่ยต้นไม้พวกนี้ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติครับคือเขามาปลูกเขาเลยต้องเอาไม้ดามไว้อย่างนี้ครับผม เนี่ยที่นี่ก็จะมีร่มบังแดดเนี่ย อ๋อนี่ครับผมซ้ายมือก็คืออาคารจอดรถครับอันเนี้ย เดี๋ยวผมพาเดินวนรอบเพราะผมว่าเดินดูว่ามันไปมัน อุ้ย เดินไม่โดนสะดุดไม้ครับผมเมื่อกี้ มัวแต่เดินเพลินเนี้ย เนี่ยถ้ามีดนี่คือน่าจะโดนเข้าเนื้อเลยครับเมื่อกี้โถ่เอ้ย เมื่อกี้สะดุดไม้ เนี่ยอันนี้ก็คืออาคารจอดรถครับผม แต่ว่าคงไม่ได้เดินเข้าไปถึงนู่นนะแค่พามาดูคร่าวๆเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยครับ ด้านบนไม่ใช่อาคารแต่ว่าข้างล่างอ่ะใช่ครับผมเห็นรถจอดอยู่ครับเมื่อกี้ อันนี้มันโป่งทึบครับผม ถ้าผมแพนกล้องเร็วไปก็ขออภัยนะพอดีผม ตอนถ่ายผมไม่ค่อยได้มองกล้องก็เลยไม่ได้รู้ว่าตัวเองแพน ช้าหรือเร็วฮะ นี่มันไปไหนได้เนาะเนี่ยพาไปดูว่านี้มันไปไหนฮะเนี่ย เครื่องบินไปแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเห็นทางอาคารเครื่องบินวิ่งขึ้นลงครับ อ๋ออันนี้ก็คือทางลงไปข้างล่างแล้ว เนี่ย แต่เราคงไม่ได้ลงไปอะเราแค่พามาดูเฉยๆเนี่ยนี่ก็ทางออกอีกที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยฮะ แดดเริ่มออกแล้วครับผม อ๋อมันมีทางเชื่อมเนี่ยครับผม ไม่อยากเดินตากแดดก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับ มีเสียงรถเมล์ด้วยอ่ะแสดงว่าเราอยู่ใกล้รถเมล์ครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางลงเหมือนกันนะแต่เราไม่ได้ลงไปเราไปดู เราจะเดินไปเรื่อยๆครับ อ๋อเนี่ยมาเสียงรถเมล์มาจากไหนเนี่ยรถเมล์ แต่วันนี้เราไม่ได้มาถ่ายรถเมล์พักสายเอ้า สายนั้นไปไหนอะไม่เคยเห็น หรือว่ามันอยู่คนละอาคารกันนะ นี่ก็ทางลงกันนะผม แต่ลงไปไหนนั่นนะขอไม่ดูแล้วกันนะขอพาดูแบบคร่าวๆครับผมว่ามันเชื่อมเข้าอาคารยังไงฮะ อ๋อเนี่ยมันจะมาเชื่อมเข้าอาคาร A ตรงนี้เลยครับ เนี่ยศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ คิดว่ารถเมล์น่าจะไปตรงท่ารถ อาคาร B อันนี้ไม่ใช่อาคาร B ครับ เนี่ย เราก็มาเดินเชื่อมเข้าตรงนี้ได้ครับผม อ๋ออันนี้คืออาคาร A ครับผมนู่นนะแสดงว่าอาคาร B น่าจะหลังนู้นครับผม หลังอาคารจอดรถไปเพราะอันนี้มันคืออาคาร A ทีนี้เดี๋ยวพาเดินไปนู่นต่อเลยนะครับผม เดินวนแล้วก็ออกไปตรงสกายวอล์กรถไฟฟ้า ก็คือถ้าใครจะไปต่อรถไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องมาออกตรงนี้ได้ครับผมเพราะมันจะสะดวกอันนี้ เนี่ยมีทางออกสองที่ครับ เนี่ยนี่ก็คือทางเข้าอีกจุดหนึ่งเนี่ย ถ้าใครจะมาต่อรถไฟฟ้าเนี่ยก็มาออกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมเนี่ยออกมาแล้วก็ขึ้นมาทางเชื่อมตรงนี้เลยครับผม แล้วก็เดินไปตรงสกายวอล์กตรงนู้นเลยฮะ อันนี้ก็คือทางลงไปข้างล่างนะ ทีนี้เดี๋ยวผมพา ดูกลับไปขึ้นรถไฟฟ้าเลยครับกลับไปสถานีรถไฟฟ้าครับว่ามันต้องไปยังไงครับผม อย่างที่บอกครับว่าถ้าเราอยู่อาคาร A ก็ออกมาตรงนี้ค่ะ เราจะออกไปยังสถานีสีชมพูแล้วเนี่ย สกายวอล์คทางเชื่อมออกไปอยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยก็จะมีป้ายบอกครับผมในสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย เราก็ตรงไปเลยครับทีนี้ เนี่ยตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วครับผม ไฟฟ้าไปแล้ว ทีนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะผมนึกว่าไม่มีฮะเนี่ย เนี่ยเดินมาก็ถึงแล้ว ไปรถไฟฟ้าเราก็ไปทางซ้ายนะครับผมถ้าทางขวามันไปไม่ได้ครับมันเป็นทางขึ้นอย่างเดียว เดินมาถึงทางเข้ารถไฟฟ้าแล้วครับผม เนี่ยทางเข้ารถไฟฟ้าคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ